เป็นยังไงกันบ้างคะกับ สอง คลิปที่ผ่านมา Automation ไม่ใช่แค่แนวคิดนะคะ แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยแก้ปัญหากับเรา และผลงานต่อไปนี้นะคะ เป็นผลงานมาจากนักศึกษาคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่ได้มองเห็นปัญหารอบๆตัว แล้วนำมาใช้กับ Automation เพื่อให้เกิดชิ้นงาน หรือว่าระบบอัตโนมัตินั่นเองค่ะ นักศึกษาลองคิดภาพตามนะคะ ว่านักศึกษาใช้เวลาในการเรียนในแต่ละรายวิชาค่อนข้างที่จะนานอาจจะ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ซึ่งแต่ละรายวิชามีเนื้อหาค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหมคะ และในหนึ่งวันนะคะ แน่นอนว่านักศึกษาทุกคนไม่ได้เรียนเพียงแค่วิชาเดียว และในแต่ละรายวิชาก็ต้องมีการบ้านใช่ไหมคะ อาจจะเป็นการสรุปหรือว่าทำรายงาน ซึ่งทำให้นักศึกษาอาจจะอ่อนเพลียและไม่มีเวลาในการทำงานในแต่ละชิ้นนั้นได้ และเนื่องจากปัญหาเหล่านี้นะคะ นักศึกษาของเราจึงได้คิดค้นระบบถอดเสียงอัตโนมัติพร้อมกับสรุปออกมาเป็นข้อความ ซึ่งนักศึกษาสามารถอัดคลิปการสอนแล้วให้ระบบทำการสรุปเนื้อหาหรือว่าจับใจความสำคัญ ทำให้สามารถกลับมาทบทวนเนื้อหาบทเรียนได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างที่สอง เกี่ยวกับระบบจัดการข้อมูล เช่น ระบบร้องเรียน แจ้งซ่อม หรือว่าเกี่ยวกับเอกสารต่างๆ ซึ่งนักศึกษาได้มองเห็น pain point จากการที่ได้ทำการติดต่อเอกสารค่อนข้างที่จะนาน เอกสารตกหล่น หรือว่าไม่รู้ช่องทางในการติดต่อนะคะ นักศึกษาก็ได้คิด Automation นะคะ ที่ช่วย support ขั้นตอนเหล่านี้ โดยการกรอกข้อมูลเพียงครั้งเดียว หลังจากนั้น ระบบจะทำการจัดหมวดหมู่ ส่งต่อและติดตามสถานะได้อย่างอัตโนมัติ ช่วยลดขั้นตอน ลดความซ้ำซ้อน และลดความผิดพลาด เพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการการทำงานได้มากขึ้น ค่ะ และอีกหนึ่งผลงานที่น่าสนใจนะคะ ก็คือระบบจับคู่สหกิจและบริษัทอัตโนมัติ ซึ่งจากเดิมนะคะ อาจารย์และฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบเอกสาร ซึ่งอาจจะเยอะมากๆ เนื่องจากนักศึกษามีจำนวนมากนะคะ ทำให้กระบวนการเกิดการล่าช้าและส่งผลกระทบต่อนักศึกษาที่จะทำงาน เนื่องจากนักศึกษาได้มองเห็นถึงปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหาบริษัทที่ค่อนข้างที่จะยาก และอาจารย์พร้อมทั้งฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องคอยเช็คข้อมูลจากเอกสารที่ค่อนข้างมาก ทำให้เกิดการล่าช้าในการตรวจสอบข้อมูล ระบบ Automation จะนำข้อมูลที่มีอยู่มาทำการวิเคราะห์และจับคู่ให้ตรงกับเงื่อนไข เพื่อลดเวลาจากหลายชั่วโมงเหลือเพียงไม่กี่นาทีค่ะ และแน่นอนว่าผลงานทั้งหมดนี้เริ่มจากการมองสิ่งเล็กๆใกล้ตัวหรือว่าปัญหา แล้วนำ Automation เข้ามาช่วยจัดการ แสดงให้เห็นว่า Automation ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งในการเรียนและการทำงานได้มากขึ้นค่ะ